สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ คนมองกันทั้งงาน ไม่เชื่อว่าจะใส่ชุดนี้มา เปิดชุดแอฟ ทักษอร ใส่มาในงานแต่งจั๊กจั่น เก็บตกภาพงานแต่งงานจั๊กจั่นอคัมย์สิริกับเควัฒนา เพื่อนพ้องคนดังในวงการบันเทิงร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่ง ถือฤกษ์ดีวันที่ 10 ธันวาคม นักแสดงสาวจั๊กจั่นอคัมย์สิริควงเจ้าบ่าวสุดหล่อเควัฒนา เข้าพิธีแต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อย โดยในช่วงเช้าทำพิธีสวมแหวนหมั้นและพิธีรดน้ำสังตามประเพณีไทย ในช่วงบ่ายเป็นงานเลี้ยงฉลองงานแต่งต้องบอกเลยว่าเจ้าสาวนั้น สวยออร่าเจิดจรัสจริงๆ ส่วนเจ้าบ่าวก็หล่อบาดใจเป็นที่สุดบรรยากาศงานแต่งงานนั้นอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของความรัก เรียกว่าชื่นมื่นและอบอุ่นมากๆ นอกจากครอบครัวของทั้งสองคนจะร่วมเป็นสักขีพยานและแสดงความยินดีแล้ว ยังมีเพื่อนพ้องคนดังในวงการบันเทิง ต่างเดินทางมาร่วมอวยพรและแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว หนึ่งในนั้นก็คือคุณแอฟ ทักษอร ต้องบอกเลยว่า แต่งตัวเรียบร้อยมากๆ โดยชุดสีชมพูอ่อน เราไปชมภาพกันเลยดีกว่า งานนี้บอกเลยแฟนคลับไม่ผิดหวังกับการแต่งตัวของเธอ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไวรัลฟีดโปและขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ